บายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อ ตั้งแต่ตำบักหุ่ง
มื้อนี้ เฮาเฮ็ดเมนูตำบักหุ่งอีกแล้วพี่น้อง
ตำบักหุ่งกินเที่ยง ตอนนี้เที่ยงก็บ่ายแล้ว
<laughs> บ่ายแล้วตำให้
ไม่เที่ยงแล้ว
อันน่ะ
ตามให้พวกจ้างเข้ามาเฮ็ดหัวซอย
แม่นจ้าง อันนี้จ้างเขาเจ้ามาเฮ็ดหัวซอยก็มีแต่เอื้อยแต่น้องนี่แหละพี่น้อง
ร้านตัวเอง
แม่น ส่วนหลายก็บ้านตังหลังนะคะก็มีแต่เครือญาติเนาะ ญาติแบบว่าทางพ่อญาติทางแม่นี่ล่ะพี่น้อง
มีแต่ร้านๆทั้งนั้น
เออมีแต่หลานๆ
จ้างเขาก็เฮาสิบ่ได้เอาจักเทื่อ
แม่น
ใส่หยังอีกแล้วเนาะใส่ได้สิ
ถ้าบ่จ้างแม่นบ่แล้วเนาะพี่น้องเราจ้างมามื้อละ100,000กีบก็ประมาณ
นั่นล่ะ
100เท่าไหร่วะ
ก็อีต้นเขาอยู่เดะมันก็
แม่น
มันงานหนักเฮาก็ว่ามันสิแพงมันก็บ่ได้แพงในส่ำนี้
ถ้าเทียบเป็นเงินกีบมันก็ธรรมดาถ้าไปคิดเป็นเงินบาทหั้นติมัน
มันได้
สิถูก
มันได้น้อย
คันเป็นเงิน50บาทฮะ50บาทก็30,000 100ก็60ซะเราตีต่ำๆนะนี่100
เนาะ
60นี่150บาทเนาะ <laughs> อันนี้จ้างมาประมาณวันละ150บาทเด้อพี่น้อง
มันก็บ่ได้หลายเนาะ
อันนี้พี่น้อง FC ฟังไทยฟังอาจจะว่าอ้าวคือถูกแท้
มันก็เป็น
150บาทวันละ150บาท
เฮาคิดใส่เป็นเงินกีบ
แม่น
มันก็
แต่ว่าถ้าเราคิดว่าเป็นเงินกีบมันก็ถือว่ามันก็บ่ได้ถูกได้พี่น้อง
เป็นหยัง เออมันก็บ่ถูก
คนอื่นเขายังจ้างวันละ8 80 60เนาะ
แต่ว่าเฮานี่ล่ะจ้างแพง
นี่เรา สำหรับเทียบใส่ว่าเราจ้างมาเฮ็ดหัวคนละ100,000กีบนี่ก็ถือว่าแพงได้พี่น้อง อันนี้ว่าเงินลาวมันอ่อนค่า ถ้าเราไปเทียบใส่เงินไทยมันก็ถูกหั้นนะเนาะ
มันก็บ่ได้หลาย
แม่น
ถ้าเทียบใส่เงินไทยมันก็น้อยน้อยเดียว
เทียบใส่เงินไทยมันก็น้อย แต่ว่า คนลาวเราติเราเพื่อสิหาเงินได้100,000เนาะ มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเดะพี่น้อง
วันหนึ่ง
คันคือสมมุติว่าคันเป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวลาวหั้นแม่นอยู่ดอกเนาะ เอาเงินไทยมาเที่ยวมาแลกจั่งซี้
เออเขาก็ได้เขาก็คุ้ม มันก็ได้หลาย
แม่นเราส่ำสิเที่ยวเราส่ำสิเล่นเดะเนาะ ส่ำสิจ้างแหละพี่น้องคันแบบว่าคันเป็นเงินไทย
เบิ่งวิธีตำบักหุ่ง
มื้อนี้พี่นุ่นโชว์ฝีมือการตำส้มตำพี่น้อง
ตำใส่กะละมัง ตำแบบใส่กะละมังไปเลย
ตำแบบใส่อันนี้ไปเลยพี่น้อง
ไปซื้อมั้งคะ
เอื้อยเบิ่งปิ้งแหน่เด้อ
นี่สิ อ่ะมาชิม
ชิมเด้อพี่น้องมืออาจสิเล็บดำแหน่เด้อ
มื้อนี้หั่นเปียกเบิดมื้อเด้อแต่เช้า ตากฝนแต่เช้าเลยมื้อนี้
มักนาวเบิดแล้วบ่
ยัง
อืม
ยังพอมาก หลายบ่มาอยู่ประมาณ
ฝนตกเบิดมื้อพี่น้อง
ตากฝนแต่เช้าบ่
ฝนตกเบิดมื้อตกแต่เช้าไคแน่เฮ็ดเวียกบ่เมื่อยเนาะ
มันบ่แดด
เฮาก็พาเขาเจ้าเลิกเวียกขายเพราะว่าเฮามาสวยเด้เนาะ
เนี่ย
8 โมง9 โมงบ่ทันได้ลงเฮ็ดเวียกหั้นนะพี่น้องก็เลยพาขึ้นค่ายแหน่
ก็เลยขึ้นประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าๆหน่อยๆ
ประมาณเที่ยง
ขายแมงปีโอ้แสบมือ น้ำหมักจับกอมือมุนเบิด
เทิงน้ำบักจับบ่เทิงอีหยังสารพัด <laughs>
บุกขนาดเลยว่ะ
ลุยมื้อนี้หั้นน่ะน่าสิแล้วเนาะ
คันสิบ่เฮ็ดก็อยากแล้ว
แล้
เออ แล้วดึงน้ำจับ
วดึงแต่ว่าเราต้องซ้อนนะ
เออเราต้องซ่อนไปเรื่อยๆ ดึงไปนำซ่อนไว้นำมันก็สิแล้วไปเด้อหั้นนะเราก็สิบ่ได้กลับมาอีกหลายรอบ
แม่นแม่นพี่น้อง
แต่ว่าเราฟ้าวเฮ็ดเราอยากให้มันแล้ว
เฮ็ดจ้างนำพี่น้อง
ซิมอีกเบิ่งค่ะ เอาซิมน้ำมันนำ ขาดยัง
ชิมเจ้าค่ะ ข่อยบ่ สุดยอดเทิงนัว
โอ้แบบกะๆเอานะ
แซ่บได้ แซ่บเนาะ
แซ่บ
ของกินพอกินอยู่บ่ ปิ้งหมูน้อยโพดบ่จัก
มีลาบอยู่เดะ
โอ้มีลาบนำบ่
มีลาบแล้วก็มีแจ่ว
เออๆ
เพราะว่าเราบ่ได้เตรียมมา
เพราะว่าเราคิดว่าเขาเจ้าสิเมือกินข้าวเรือนนะ
บ่มา บ่ก็คิดว่า นั่นน่ะหลานสองคนมันสิบ่มา
คนสิมาบ่หลายเนาะ <laughs>
เขาผัดบ่ได้เฮ็ดเวียกเขาเดะฝนตกเขาก็เลยมา
ก็เขาแฮ่งอยากเฮ็ดเด้พี่น้องแถวบ้านมันบ่ค่อยมีคนจ้างเฮ็ดเวียกหั้นนะ
แม่นมันบ่
มันว่างงานหลายเนาะ
มีคนจ้างมันว่างงานเขาก็เลยอยากมา
คันคือแบบมีคนจ้างมาเฮ็ดเวียกวันละแสนนี่โอ้คือแบบ
สีสันน่ากินบ่
อืม
แซ่บๆเอาเดี๋ยวถือไป
ปะ
อ่ะเดี๋ยวสิเอาอันนี้ไปเด้อสิเอา
ส้มตำพี่น้องตำบักหุ่งเอาถ้วยมานำเด้อ อุ้ย ฝนตกแบบมืดครึ้มแรงพี่น้อง
ชาติก็มีแต่เขาหันเดี๋ยวเงินเขาหัน
ไอ้ดอนซิมเบิ่ง
นี่ที่เด็ดเสร็จแล้วสิ
ไผเสพ
นี่ไอ้ดอยดิ
ซิมเบิ่งหาตำบักหุ่งขาดหยัง
เสร็จไอ้โง่นี่ เอาเด้อเอา
โอ้ยดิซีมดี
เอาแต่
เจ้าเขากล้อง
ก็แล้วจะได้นะขอฮะ
เป็นจั่งใด
เออได้อะ
แซ่บแล้วเนาะ
เอาเขากอง
เขินกล้อง
โอ้ โน่ละเขาเลยก่อนนั้นละเขาที่โลกอันนี้
สบายดี
สบายดี
เฮ็ดกินสู่อันนี้เนาะพี่น้องซอยอยู่บ่
ซอยเยอะแต่ว่าให้มันสุก
สุกแล้วบ่นี่
ได้มา ไอ้อันนั้นเด้
เปียงหมูพี่น้อง
มันจะแซ่บเนาะ
เรื่องเอ็มแต้มเนาะ
ไหนไหนอีเจจอจิติอ่ะฮะ
จะแซ่บอันนี้
นอนอแล้วฮะ
มันอยู่นี่เนาะ
นอนอดาวฮะ
แล้วเราว่าจะมาหง
เรียบร้อยแซ่บๆเอื้อดุนตำจะ
อ่าไปดิ
ตัดต้นไม้ได้จักต้นละ
ว้า ต้นไม้สามต้นมีแต่ต้นสามคน
ตัดก็ไม้เพราะว่าสิเอาไปเฮ็ดลักหัวเนาะพี่น้อง จักตายก็เลยใช้มือตัด
สัตว์ชนิดนะพากูเอง
บ่
อันนี้อันนั้นทำอะไรเศร้านะคะ
เจ้าออกกับพาแล้วพัก
เออดูว่าด้วยอยู่หรอ
เรากับพ่อครับเราบ่พักกับบ่พักน้ำหน้าวันนี้อาจจะไผพาไผเหตุวันนี้สะ
เออ
เฮ้ยเราจะสอบ
เบากันมาแล้วหันที่มาเอาแล้ว เราเอาผันด้วยกกใหญ่ก่อนไปเบิ่งห้วย ไปเบิ่งเพื่อถากอะไรแต่เปลือก
เนาะ
เฮากัน ฮอดแก้นเลยดิ
สายกูว่ามึงพันแล้วเอามอมึงกระถางแต่เปลือกมันเนาะเพิ่นว่า
หาปากฟ้าไป
ได้
ผ้ามันบ่เข้าติบ่
เออ ถางแล้วบอกเขา
แค่นี้ก็ว่า
เบากันไปกระดงไปเนาะสองคน
พอแล้วมั้ง
พ่อบอก
เออพอแล้ว
เป็นหยัง
เอาตัวนี้ไปซอยก่อนก็ได้
อาจารย์ ยังอยู่อันมันนี้มาอยู่หา
ได้
บ่
เนี่ยน่ะไอ้ข่อยปีนี่มานะ
ครัวบ่
เออกลัวนะยี่กลัวไอ้ข่อยไอ้น้อยข่อย แล้วสอนใจข่อยนะขัว
แม่นบ่
เออ
อิหยังข่อยได้ยินจะเว้าอิหยังว่าคาลองเท่าไหร่ก็บางอย่างนี่
30ละเนาะ
พลอง30ละกับ9ละ
เออถ้าว่า
คนละคน
แม่นบ่ โอ้แล้วว่าคาลอง30ด้านหันแพง
เออเบาเพิ่นคนเอากัน
โอ
ใจ้ บ่จัก
ตามเปิดปรันตีปาตุน
ผู้นี้หันคอยก็หูยินแต่ปะวีถามอีเปว่าเจ้าละ มันก็ถือโพดแต่ว่ากันซะ
โอ้ ได้นั่นน่ะถือ แท้แล้วเด้อ ตอนนั้นน่ะถือ ตอนนี้ตัวนี้นี่หาหน้าเยอะนี่ตัวนี้เด้อเนี่ยที่หาละเจ๊คนนั้นล่ะ
แม่และเจ้าหักกระดองข้างเฮ้ย
เจ๊คนนั้นล่ะนั่นแท้เด้อ
กระดอง 6 ล้านยังข้างเขา
โอ้โหดาแลน
เท่าไรก็ไอรอน
ที่หาอยู่เด้อ ตอนที่เอ
เพื่อเพิ่นบ่ได้อยู่จังละบ่ได้ต่อกระดอง
เดินเอ้ยเท่าไรก็ถาม
คาลองเมียเราหัน15บ่
ที่หาอยู่เด้อตอนที่เอ
ถอก 11โอ้
เออ
ยัง 6
เด้อ
กะแพงแต่ว่าคาลองเป็น10ล้าน
ล้าน
เด้อ
เราตุ้ยยัง 7 ล้าน
ไหน ไหน
เบาเท่าตุ้ยถอกแค่ 3 ล้านที่3
ตอนนั้นสอลา
ล้านถอก3เท่าตุ้ย
ไหนตอนนั้นสาลา
เบาบอกตุ้ย
ตอนนั้น
กระดองบัดหน้าตาลนี่แต่ค่ะ
นี่โอ้ตาเนี่ย
มือข่อยปรับใหม่
วัน
เอ๊ะ
น้าตาลมีแต่ข่างคาดองเนาะวันน้าตาลเนาะ
เอ๊ะ
สะที่ได้เสียชื่อเลยนะ
อย่าว่าบาเดียมบาแม่นกูนี่ บ่เอาหัวแตกมันบาหน้าตาลเคยกูกับหน้าตาลเนี่ยแล้ววะ
ดาคือดาเคยเนี่ยเนาะดาเคยแต่ตา
มันบ่ดี มันบ่ดีจักคนบาหน้าตาลแล้ววะ
โอ้เราดีจะได้หน้าตอกตีนั่นน่ะเฮ้ย
หวดบาเดียมแล้วเบาเคยแล้วเลย
เอ๊ะหน้าจะเอ๊ะหน้าจะตอกตีนั่นน่ะเราด
บาดีร้านเคยเราเอียนมันนะ
โอี้
ลูกบักไห้ฮะนะมัน
ได้
บรรณคามก็ไปเอาหน้าตาล
เดี๋ยวแต่งผ้าขาวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง
อยู่แล้วเนาะอยู่สู้แล้วเนาะ
เที่ยงกันเรื่องค่าดองละบาดนี้
เออเอาอีกไก่ฮะ
ไก่
เออนอก
ไข่
ไอดอนไอดอน
ร้านของพวก
เออ
ไอดอน
ฮะ
ขอถามเจ้าค่าดองซ้ำใดก่อนจะมาแพง
ซาซาชิดะอยู่แล้วจะแพ้แล้วเลย
แพง
สามด้านถอก
เนาะ
คันแบบว่าบ่แพงเลยค่ะ
สามด้าน
ฮะ
คันบ่แพงเท่าไหร่
ตาจิ
แห่งจัดกระดองเบิดแล้ว
ตอลาที่ตายนี่เออจะซ้ออยู่แล้วซ้อสูอยู่แล้วนะ
ตอนนี้เอ้ยกระดอง
อ๋อ10ปลายล้านพอสูเนาะคันแบบ20 30ไปก็คือว่าแพง
หากระสอบกระดองไม่เก่าเด็ก
ปะพี่น้องเดี๋ยวเฮาแต่งผ้าขาวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องกินข้าวแล้วก็สิพักผ่อน
ตายมากประเด็นกางเกงเป่าแตก
หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้อง
ก็มาลุยสวนต่อ
มาเฮ็ดหัวต่อ
เฮ็ดหัว กางเกงก็จนขาดเบิด
ส่งขาดบ่
เนี่ยพี่โคตรทุเรศเลยเนี่ยขาดเบิด
เออ
แต่ด้วยโตนเออก็นำมาจับ
มันก้อน้ำบักจับเด้
แสนลำบากพี่น้องเอ้ยสิมันอยู่
จะเช็ดจังไดจะสิเงื้องอีกก่อนนี่ลง อ๋อ
สิเงิงหินออกไปทางนั้นนู้น อ้าปีขนาดไปได้นี่
บ่ได้บ่ได้นะอื่นๆเฮ็ดจังได สิเอาไปตันอันนั้นพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง
ข้าม
เอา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 
โดนค้ากับฟ้องปฏิค้าฮักจ้ะ
ขาหัก
ไม่ได้กลัวอีกแล้ว สอนเยอะ
ไหน
สิมุ้ยไผเอาแล้วเนาะขาหักนี่
มึงไว้เอาแล้วนี่ขั้นขาหักเป็นขั้นพิการนี่ เอาร้อนเลยหาผัวบ่ได้อีกแล้วนี่
หนึ่งสองสาม
แต่ดีก็ยังหาบ่ได้อยู่
ขาหักแห้งสุด โสดตลอดกาล
โอ๊ย
หมองนี้มันโมมีดินเนาะพี่น้องเขาก็เลย
มีดินเขาก็ต้องเอาหิน
คิดว่าสิเอาคีดมาแบบมาค้ำลักไว้
เออหินแบบเขาก็เอาลักอยู่กลางเขาก็เอาหินออกมันนี่เขาก็หินออกมาคิดวางแผน
เออ วางแผนแต่ก็สิเอาปูนมาเท
วางแผนไว้ แล้วก็เอาปูนมาเทใส่เบิ่งความคิด
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องกำลังสิแล้ว
วางแผน จนกางเกงขาดมาเลยแต่อีตน
เฮาสิแล้วหัว
ขาดหน้าขาดดังอยู่กางเกงนี่ก็ได้
มื้อนี้แหละพี่น้องสิแล้วข้างหลังแต่ว่าข้างหน้าทันได้แล้วเด้อ
เออ
หักข้างเนาะมันนะเฮาจังซ่อนเอา
ขัง มันนะเขาจังซ่อนเอาห่างกับสร้างมันเฮาเมื่อย เขาจังคอยอันนี้เอาอะไรนี่
โอ้ไอ้บอยแบกคีนมาละ
พี่เด้อไอ้บอย
หามหาม
พี่เด้อแถวนี้พี่เด้อยังหลายอยู่หินหา
อ๋อนี่
นี่นะ บอร้อนบอร้อนถือก้อนใหญ่ตัวนี้
ฮะ เออนี่ใช่ตัวนี้สิ ตัวนี้
มันก็ว่าเอาตัวใหญ่ไปใส่ซ้ำน่ะเป็นเสารักมัน ตัวนี้น้อยเรียกกระสร้างมันใส่ซ้ำมันนับจองนี่ก้อน คือ
เอาแบบนี้เขาเนาะ
นี่นะ
น่ะเออโอเคนี่ก็ได้
ได้แล้ว
เอาอีก
ที่เอา
เอาลงทางนั้น
เอา
พิการ
เออ
เพิ่นยังว่าคันพิการเดี๋ยวนี้เมียสิส่ง
ขันขาหักเมียสิส่ง
เอานี่กูอีนี่ตาดูเลยเออ
เออ
นี่
เออ
เดี๋ยวก็เขาก็เอาเสามาตั้งใส่นี้
นี่
เอาเออนะนะนะเอาต้นมาใส่พี่อยู่นี่ใส่ฝุ่นก็ได้
เอ้า
ยับขึ้นอีกจักหน่อยบ่หรือว่ามันต่ำมันแปรหนามโพดบ่จัก
มันเป็นหรอก
โอเค
บ่แปรบ่
ก็ดีชื่อเลยแล้วฮะคือที่นั่นตะโคแล้ว
บ่ให้เด้มันซื้อกระเช้าตัวน่ะเด้
เออนั่นชื่อแล้ว
ซื้อบ่
นี่ฮะ
อ๋อ
นี่พอดีนี่เอาเสามาตั้งนี่ได้ ตั้งให้มองที่มันเป็นคุ้มๆเลยจังหน่อย
พี่น้อง ตอนนี้เฮากะ หลังจากที่เฮ็ดหัวแล้วเนาะพี่น้องกะเดินทางกลับบ้านเนาะพี่น้องเดินทางเมื่อ พายเรือเมื่อเนาะพี่น้องหลายคน สิบอกว่าน้ำเซแบบว่า หลายอันนี้พี่น้องรู้สึกว่าน้ำเซขึ้นกว่าบางเช้านี่เนาะเพราะว่าบางเช้านี่น้ำเซบ่ได้หลายซ้ำนี่ซ้ำพี่น้องแต่ว่าตอนเมื่อน้ำเซหลายหลายพี่น้อง
ไม่ด้วยไม่ด้วย
แค่แน่แต่บางมื้อนี้ฝนตกเฮ็ดเวียกมันก็เลยแบบบ่เมื่อยปานใด
ได้เนาะพระได้หนึ่ง
บ่แม่นน้องเคยจะว่าไปเด้อบ่เมื่อย น้องเคยจะไปพ้นตก
โชคดีเนาะไอ้ร้อนจะไปมื้อนี้บ่เมื่อยบ่แล
แลดูแลเด้อจ้า แล
มื้อแดดเนาะมื้ออื่นเนาะ
เอาเพิ่นไปน้ำ
มันบ่มีแนวเฮ็ดแล้วผู้อื่น
นี่พี่น้องยามแหละ
ข่อยเช่าปั๊บแล้วก็
ไอ้ร้อน
ฮะ
ที่ข่อยถามจะดาว่าคาลองค่ะจะคิดว่าเท่าไรก็พอดีคาลองผู้หญิงอ่ะ
ได้สิหาละอะไรแล้วเนาะ
15 ล้านก็พอดี 30,000 บาทเนาะ15 ล้าน
แสนบาทคุณแม่
แม่นบ่
เอาอีลูกมันได้น้อยแหงในห้างยังอันยังได้แสนบาท200,000 บาทมัน
แถวบ้านเฮาปกติเขาได้คาลองเท่าไหร่วะหา60,000นี่ได้เนาะแพงได้เนาะหา60,000นี่เนาะ
ก็บ่แพงเลยนะสั
เจ้าได้คาลองได้เจ้าค่ะ
โอ้ข่อยแต่ข้าแต่หึงก็ได้หลายกว่าหมู่
เท่าไรแหละ
แสนหนึ่ง
สลิน100,000
แสนหนึ่ง
แสนกีบแต่ว่าแสนกีบสมัยแต่ข้าตะกี้เนาะพี่น้อง
สมัยตะกี้ สมัยเจ้าหัน600
600 กีบ
เนาะเนาะอย่าจะ
น้อยๆ
บ้านนี้หมอบ้านก็น้อยได้หันหมอบัวข้าม300มิแต่เฮาแสนหนึ่งเบิดใหญ่ได้เฮาฮะ
แสดงว่าแสนกีบนี่หลายกว่าหมู่เนาะ
หลายกูหมู่เงินกีบตะกี้กล้วยตัว200
ผู้มันสิ
กล้วย500กล้วยตัว500ฮะซื้อมาตัวดอง
คารอนเป็นแสนควายตัว500
ข่อยบ่เคยได้ยินนะของข่อยบ่ได้ยินสมัยน่ะ
แต่ยัง
แพงสุดแล้ว
ข่อยยังน้อย
เจ้ายัง
เจ้าเท่าไรเจ้า
ข่อยอยู่ในสมัย2-3 ล้านนี่แหละเนาะ
2-3 ล้านควายโตเท่าไรตะกี้ฮะ
เจ้ายังเป็นลมเป็นแดง
เท่าไรควายฮะ
ข่อยก็บ่จักสมัย
คุยร่มกับตะบประดิษฐ์ลูกเก่าปฏิการ
เดี๋ยวนี้เห็นคารอง2 4-5 หมื่นแต่ว่าควายตัวหนึ่งกับ2-3 หมื่น ค่าลองเมียจะเท่าไหร่ก่อนไอรอน
ที่หาได้เลย
15 ล้าน
โอ้ย13เขาจะ
15เขา
เพิ่นหัน
ข้างไว้
หาเพิ่นได้ได้กโมเพิ่นนั่นเป็น
โอ้
ข้างไว้ลูกละ
15ข้างหก
ได้
ถ้าเพิ่นป้าเขาก็ไม้เพิ่นได้ดอก
เออกันป้าเขากับไม้เพิ่นได้ดอก
อ๋อ
เขาไปอยู่ว่าน้ำหนองเคยเพิ่น
คักคักอันนี้พี่น้อง ตะเวนกำลังสิตกคู่แล้ว
มาได้เฮ็ดให้ฝนตกฝนเตกไป
ท้องดื้อสบายดีป่ะลุงไหนล่ะ
โอ้ยวันเสาร์วันอาทิตย์จังเอาเพิ่นไป
เออ
เขาถามนะ ตาเฮา
อันนี้ฝนตกน้ำขึ้นพี่น้องเล็กหน่อยเขาจะฟื้น
จ้าง จ้างร้อยเอาพูดมา
เล็กหน่อยแถวบ้านเออในแป้งค้อนทั้งนาค่ะ
มันเอาแล้ว
พี่เอาพี่
เอาไปยังเฮา
เอาไม่ที่ล่ะ
มวนค้อนยิ้วว่าจาก
คน
ค้อนยิ้ว
อย่าง
ค้อนยิ้วหัวค้อนยิ้วก็ไปจูดติบะ
บ่มันบ่เป็นตา ค้อนยิ้ว
คนเบาๆคนนี้
เล็กหน่อยจับพื้นพี่น้อง
หาจับอันคนบักใหญ่บักใหญ่
อยากได้ค้อนบางใหญ่หั่นนะ
ยึดคือ
โอ้คันแม่เขาบ่ไปอันนี้เขาสิไปอันนี้นะ
จับ แล้วก็ขึ้นมาเอาอยู่พี่ มันเบิ้น
หาพื้นย่ำน้ำถ่วมหาสบายอยู่
ไปหาเพื่อนแล้วมื้อนี้ ยังแปะ
น่ะก็ว่าจะพ้นตรงนี้หนึ่งก็คิดจังมา โอ้ยแต่กี้น้ำเต็มทางเนาะพระถาชีจันทร์ผ้า เอาพื้น ดุ่มมัน ปั้นมันอันนี้มันพินดุ
แกเอาแกเอา
แกเอา
เอา กูให้ปะอยู่พี่เชื่อจะไรสะ
ยังแปะ
เอาขึ้นเพื่ออะไรบ่
ผู้หนึ่งพายผู้หนึ่งแก่
แป้ง พายบ่ไหว้แล้วคนเดียว
บ่มาที
เอาไปไว้เอาเขาไปให้ป้าเด้อ
ไปเฮ็ดรักขัวรักข้าวก็ได้ไหม
คันเอาเองก็เอาป้าสิ
ให้เงินค่าขนมบ่
ป้าสิให้เงินค่าขนมเด้อเอาไว้ให้ป้าเอาไปแค่ไป
เอาหันนี่จะเก็บเอาละ
คันบ่ไหวกับป้าโลด
เก็บเอาไปเฮ็ดรักขัว
เพื่อสิตกตายอีน่ะ
พายใส่บอลเบิ้นที่ตอง
หันไพ่เขาเวิร์นหัน
เดี๋ยวป้าสิเอาเงินให้ค่าขนม
เอ้ยเนาะเฮ้ย
เออ
พายคนเดียวมันก็บ่ไหวเลยเฮ้ยน่ะมันไหลแฮง
หาแล้วไปไว้สวนหัน
มันสิตกบอลเบิ้นบ่ทันตกบอลเบิ้นดะ
ตอนนี้ป้าก็ตกคือกัน
เฮาก็โตคือกันเฮาพายจังซี่เฮาบ่ได้สู้แล้วนี่เฮาต้องหันหัวมันไปฝากนะ
พูนเข้าบ้านมาเกิ้งพูนซัดเข้าพูน
เขาบ้านหันแล้วก็คอยจังไพ่เขาตะพังเออ
รู้ว่าถือเสือกไปนับเพราะเลยผูก
เฮาต้องคัดหัวมันไปทางนั้นเฮาจังสิพายไว้
ว่าปะ
เดี๋ยวพายเรือก่อนเด้อพี่น้อง
พาย